Theory will take you only so far.
แต่ไฮไลท์จริงๆของฉากนี้อยู่ที่ตัวคนสั่งการมากกว่าครับที่ยืนอยู่ด้านหลังที่เห็นไม่ค่อยชัดนี่แหละครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Trailer Reaction นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับตัวอย่างที่น่าสนใจ เอามาดูกัน เอามา Reaction กันหน่อยนะครับ ว่าในตัวอย่างนั้นๆเนี่ยมันมีอะไรน่าพูดถึง แล้วก็มีอะไรน่าวิเคราะห์กันก่อนที่เราจะไปดูหนังเต็มๆนะครับ และวันนี้เรามาพร้อมกับตัวอย่างแรกครับของภาพยนตร์ที่ผมว่าหลายๆคนรอคอย ผลงานเรื่องใหม่ในการกำกับของคริสโตเฟอร์โนแลนนั่นเองนะครับภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวชีวิตของบิดาแห่งระเบิดปรมาณูอย่างเจโรเบิร์ต Oppenheimer ภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อว่า Oppenheimer นั่นเองนะครับ Oppenheimer ในมุมมองของคริสโตเฟอร์โนแลนถูกเล่าออกมาเป็นแบบไหนอย่างไรตัวอย่างถูกปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วครับดังนั้นวันนี้เราจะมา reaction ภาพยนตร์เรื่องนี้กันครับ Oppenheimer เป็นหนังเรื่องที่ สิบสอง ในการกำกับของคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ แล้วก็เป็นหนังแนวชีวประวัติเรื่องแรกจริงๆครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้โนแลนเคยทำหนังแนวอิงประวัติศาสตร์มาแล้วนะครับ อย่างภาพยนตร์เรื่องดันเคิร์กนั่นเองครับ ส่วน The Prestige เองก็เป็นหนังที่มีตัวละครที่มีชีวิตอยู่จริงเนี่ย แต่มีการแต่งเรื่องราวขึ้นมาใหม่นะครับ นั่นก็คือตัวละครนิโคลาเทสลาที่แสดงโดยเดวิดโบวีครับ จริงๆแล้วนิโคลาเทสลากับเจโรเบิร์ต Oppenheimer เนี่ยมีอะไรคล้ายๆกันอยู่ครับ ก็คือเป็นผู้ที่มีส่วนอย่างยิ่งต่อประดิษฐกรรมที่มีความสำคัญระดับมวลมนุษยชาติครับ แต่คนดันไปให้เครดิตคนอื่น กรณีของเทสลาเนี่ยก็คือกรณีเรื่องของไฟฟ้าครับ ส่วน Oppenheimer ก็คือเรื่องของระเบิดนิวเคลียร์นั่นเองครับ คนที่มารับบทเป็นเจโรเบิร์ต Oppenheimer นะครับคือนักแสดงที่ร่วมงานกับคริสโตเฟอร์โนแลนมาแล้วหลายต่อหลายเรื่อง คราวนี้ได้มารับบทเป็นตัวละครนำนะครับนั่นก็คือซิลเลียน เมอร์ฟี่นั่นเองครับร่วมด้วยนักแสดงอีกคับคั่งเลยครับภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer ตัวอย่างแรกออกมาเป็นอย่างไร เราไป reaction พร้อมๆกันครับ
We imagine a future, and our imaginings horrify us. They won't fear it until they understand it. And they won't understand it until they've used it. Theory will take you only so far.
I don't know if we can be trusted with such a weapon.
ดูมีความพยายามอยากให้เห็นไอ้ปฏิกิริยามากๆเลย
But we have no choice.
คริสโตเฟอร์ โนแลน
Is anyone ever going to tell the truth
ไม่มีใครกล้าจะเล่าความจริง
about what's happening here?
Oppenheimer ถ่ายด้วยกล้อง ไอแม็กซ์ และนั่นคือตัวอย่างแรกของ Oppenheimer นะครับ ต้องยอมรับว่าจากที่รายงานข่าวกันมา มีการพูดถึงหนังเรื่องนี้กันมาเรื่อยๆเนี่ย อย่างหนึ่งที่เราเห็นจากตัวอย่างก็คือ ขาวดำน้อยมากนะครับ เราได้ยินว่าโนแลนอยากจะมีการเปลี่ยนระหว่างสี ให้กลายเป็นขาวดำ เป็นลูกเล่นสำคัญของหนัง ซึ่งยังไม่มีการให้เราเห็นในตัวอย่างนี้ แทบจะไม่มีให้เห็นในตัวอย่างเลยนะครับ แล้วก็มีนักแสดงอีกหลายๆตัวละครที่เรายังไม่เห็นปรากฏออกมานะครับ อ้าว ย้อนไปดูกันหน่อยครับว่าในตัวอย่างเราเห็นอะไรบ้างครับ ตัวอย่างเปิดมาก็เป็นฉากระเบิดเลยครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญอย่างหนึ่งของหนังนะครับ เพราะอย่างที่ข่าวรายงานมาว่า Oppenheimer จะไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกในการสร้างระเบิดนิวเคลียร์ครับ แต่จะพยายามสร้างภาพของระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นมาจริงๆครับโดยฉากที่ว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญระดับประวัติศาสตร์นะครับ เรียกว่า Trinity Test ครับ เป็นการทดลองอาวุธนิวเคลียร์เป็นครั้งแรกโดยอเมริกาครับ ในวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองโซโคโรในรัฐนิวเม็กซิโกครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ สร้างความเข้าใจให้ตรงกันว่าไม่ได้หมายความว่าโนแลนจะไปเอาระเบิดนิวเคลียร์มาระเบิดจริงๆแล้วก็ถ่ายนะครับแต่เขาบอกกันว่าข่าวว่าตัวเขากับหัวหน้าฝ่ายเทคนิคพิเศษของหนังอย่างแอนดรูว์แจ็กสันเนี่ยพยายามจะจำลองภาพระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นมาใหม่โดยไม่ต้องพึ่งคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ ฉากต่อมาดูคล้ายๆกับเป็นแถบที่ไม่มีคนอยู่เนี่ยมันคือโครงการแมนฮัตตันหรือว่า Manhattan Project ครับที่ไปสร้างห้องปฏิบัติการในบริเวณลอสอลาบามอสนิวเม็กซิโกนั่นเองครับซึ่งตัวละครเจโรเบิร์ต Oppenheimer ก็คือหัวหน้าโครงการของโครงการนี้นี่เองนะครับตอนเริ่มโครงการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ย Oppenheimer อายุประมาณ สามสิบ ปลายๆครับแต่ตอนมีการใช้ระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยเจ้าตัวอายุประมาณ สี่สิบ ต้นๆเท่านั้นเองครับ
Until they understand it.
เราได้เห็นในตัวอย่างกับฉากที่ระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกมีการประกอบขึ้นมาครับพร้อมกับประโยคสำคัญของหนังว่าพวกเขาจะไม่กลัวมันจนกว่าพวกเขาจะเข้าใจมันและพวกเขาจะไม่เข้าใจมันหรอกจนกว่าพวกเขาจะได้ใช้มันจริงๆ
I don't know.
ในตัวอย่างหนังแสดงให้เห็นชัดเจนเลยครับว่าหนังเล่าเรื่องราวความรู้สึกผิดของตัว Oppenheimer มันไม่ได้เกิดขึ้นตอนใช้ระเบิดนิวเคลียร์ไปแล้วนะครับ แต่ตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกผิดตั้งแต่ยังไม่ได้ใช้ระเบิดนิวเคลียร์เลยครับ แล้วในตัวอย่างก็ดูลังเลแต่เหมือนกับอยู่ในสภาวะที่ถอยไม่ได้แล้วครับ อย่างที่บอกครับว่าตามข่าวมีการรายงานมาว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังของโนแลนที่มีการสลับฉากขาวดำกับหนังสีนะครับ หรือก่อนหน้านั้นเคยมีข่าวลือด้วยซ้ำไปครับว่า Oppenheimer อาจจะเป็นหนังขาวดำเต็มๆไปเลย แต่ในตัวอย่างเนี่ยต้องบอกว่าสีล้วนๆเลยครับแทบจะไม่มีฉากขาวดำเลย มีฉากเดียวเท่านั้นครับที่ปรากฏมาในตัวอย่างในจังหวะนี้ที่เป็นขาวดำครับ โดยเป็นฉากที่ตัวละคร Oppenheimer เนี่ยโดนรุมล้อมจากนักข่าวนะครับ แล้วก็มีฉากขาวดำอีกฉากหนึ่งครับ เป็นฉากของตัวละครของ ROBERT DOWNEY JR ครับ ซึ่งตัวละครนี้ก็คือตัวละครลุยส์ สตรานั่นเองครับ ประธานกรรมาธิการไต่สวนประเด็นระเบิดนิวเคลียร์ที่มีการสอบสวนหลังจากจบสงครามโลกไปแล้วพักหนึ่งครับ ดังนั้นฉากขาวดำอาจจะไม่ได้ใช้งานในฐานะฉากการย้อนอดีตนะครับ แต่อาจจะเป็นฉากที่เล่าเรื่องราวหลังจากมีการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ไปแล้วก็เป็นไปได้ครับ การเล่าเรื่องราวเป็นสีสลับขาวดำครั้งนี้ไม่ได้เป็นครั้งแรกที่คริสโตเฟอร์โนแลนทำนะครับ แต่เจ้าตัวทำมาตั้งแต่ตอนหนังเรื่องเมเมนโตครับ แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เอามาแค่เอามาเท่ๆนะครับ แต่เป็นการทำงานเพื่อใช้ในการเล่าเรื่องครับ คราวนี้ก็น่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันครับ โดยคริสโตเฟอร์โนแลนให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่า Oppenheimer จะมีการนำเทคนิคการสลับภาพสีกับขาวดำในเมเมนโตกลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งครับ อีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนจับตามองกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือเรื่องราวของนักแสดงที่ต้องบอกว่าเพียบจริงๆครับ ในตัวอย่างปรากฏมามีทั้งแจ็คเควดครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตามาจากบทดิวอี้ใน The Boy นั่นเองนะครับ ในเรื่องนี้แกรับบทเป็นนักฟิสิกส์ครับ เจ้าหน้าที่ที่กดระเบิดในเรื่องรับบทโดยจอชเพกครับ ซึ่งจอชเพกเนี่ยเป็นอดีตดาราเด็กนะครับ แล้วก็เป็นดาราในสายตลกครับ ที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งของเรื่องนี้ก็คือ หนังเรื่องนี้มีการนำเอาอดีตดาราเด็ก แล้วก็อดีตดาราวัยรุ่นมาเล่นกันเยอะเลยครับ นอกจากแจ็คเควดจอชเพกแล้วก็ยังมีเดวิดครัมโฮลเดนเดฮานจอชฮาร์กเนตแล้วก็ไมเคิลแองเกราโนที่เคยเล่น Forbidden Kingdom กับเฉินหลงแล้วก็เจ็ตลีครับ รวมทั้งอัลเดนเอเรนริชที่เคยรับบทเป็นฮานโซโลตอนหนุ่มครับ คืออันนี้เนี่ยเป็นจุดที่คริสโตเฟอร์โนแลนโดนแซวบ่อยๆนะครับว่าตัวละครชายหนุ่มในหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยหล่อๆทั้งนั้นครับ ดังนั้นคราวนี้นักวิทยาศาสตร์กับนักฟิสิกส์ก็หล่อเท่กันเพียบแน่ๆแหละครับแต่ไฮไลท์จริงๆของฉากนี้อยู่ที่ตัวคนสั่งการมากกว่าครับที่ยืนอยู่ด้านหลังที่เห็นไม่ค่อยชัดนี่แหละครับ เพราะตัวละครตัวนี้ก็คือเลสลี่โกรฟทหารวิศวกรที่ทำงานสำคัญสำคัญมาเพียบครับ ทั้งคุมสร้างเพนตากอน แล้วก็เป็นผู้อำนวยการของ Manhattan Project ครับ แถมนักแสดงก็คือเจสันบอร์นแม็ตต์เดมอนนั่นเองครับ ดังนั้นตัวละครตัวนี้น่าจะมีบทสำคัญทีเดียวครับ เราเห็นได้ชัดๆเลยครับว่าในตัวอย่างหนังมีการเล่าเรื่องราวผ่านระยะเวลาหลายปีครับ แต่เห็นว่าหนังเนี่ยจะเน้นฉากหนึ่งมากๆครับ ก็คือฉากทดลองระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรก คือเราเห็นตั้งแต่คิดโครงการประกอบลำเลียง จนไปถึงการระเบิดครับ เรียกว่าแสดงให้เห็นทุกขั้นตอนครับ แล้วก็น่าจะเป็นฉากไฮไลท์สำคัญของหนังเรื่อง Oppenheimer ครับ
Going to tell the
ยอมรับนะครับว่าตอนคริสโตเฟอร์โนแลนบอกว่าเขาจะทำหนังเล่าเรื่องราวของเจโรเบิร์ต Oppenheimer เนี่ยหลายคนยังนึกไม่ออกครับว่าแกจะเอายังไงแต่ตัวอย่างตัวอย่างนี้มันแสดงให้เราเห็นครับว่าหนังเรื่อง Oppenheimer เรื่องนี้มีความเป็นคริสโตเฟอร์โนแลนชัดเจนเหมือนเดิมครับกว่าที่หนังจะเข้าฉายนะครับเชื่อว่าเราคงจะได้เห็นรายละเอียดแล้วก็มีตัวอย่างมีภาพจากหนังออกมาให้เราได้เห็นเรื่อยๆนะครับแต่อันหนึ่งที่ผมว่าการันตีได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยแหละครับว่าถ้าใครอยากจะเห็นระเบิดนิวเคลียร์ที่คริสโตเฟอร์โนแลนสร้างขึ้นมาแบบเต็มหูเต็มตาเต็มอารมณ์แล้วก็เป็นในแบบที่คริสโตเฟอร์โนแลนอยากจะให้เราได้เห็นเนี่ย ต้อง IMAX เหมือนเดิมนะครับมันเป็นหนังโนแลนนะนะยังไงก็ต้อง IMAX นะครับและนี่คือทั้งหมดของ Trailer Reaction จากภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer หนังเรื่องล่าสุดจาก Christopher Nolan นั่นเองนะครับคราวหน้าผมจินวิเฟเดอร์จะกลับมาพร้อมกับ Reaction หนังเรื่องอะไรอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับกับ YouTube Channel Major Group สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมจีนวิวเฟเดอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ